ดีครับวันนี้ก็จะมา ซ่อมไมตี้แล้วครับ ทำไมมาทั้งวาล์วนะครับ เขาบอกวาล์วออกไม่ได้ มันแตกนะครับ ถ้าเห็นรอยแตกเดี๋ยวซูมให้ดูครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับตรงปลายเนี่ยเขาว่ามันแตกนะครับตรงดั้ง แผลอื่นยังไม่ได้หา ยังไม่ได้หาแผลอื่นดูนะครับแต่ว่า ทำไมมาพร้อมวาล์วก็ไม่รู้นะ วาล์วน่าจะคดนะครับบอก มันออกไม่ได้ ปกติเอามือกดลงมันต้องออกนะครับ เอามือกดลงอันนี้เอาค้อนเคาะยังไม่ออกเลย เป็นที่อะไรสักอย่าง ติดครับ ถ้ามันเจอแบบนี้ผมก็ อันนี้ลงอันนี้ลงลงเบา ปกติ เจอแบบนี้วาล์วน่าจะคดนะครับ ต้องหาวิธีเอาออกแล้วล่ะ อันดับแรกก็น่าจะ หาอะไรแหลมๆตีลงไปก่อน หาไขควงแหลมๆครับที่มันเล็กกว่ารูไอ้นี่ครับ ดวงดีก็ออกง่ายดวงไม่ดีก็ ไม่ออก ให้ดู มา จะสังเกตนะครับมันเบียงเบียงมัน มันน่าจะ มีปัญหาเรื่องสายพานขาดแต่ไม่ขาดหรอกครับแต่ว่ามันน่าจะผิดจังหวะนิดนึงนะครับ ถ้าสายพานขาดเนี่ยหน้าฝาต้องเละกว่านี้ละ เสียแล้วตัวนี้เสียนะครับ ไม่รู้ตัวนี้จะออกได้ไหม ดวงดีก็ออกดวงไม่ดีก็ไม่ออกนะ ไม่ออก มันลื่น โอ้อะไร อย่างนี้เราต้องตีให้มันลงก่อน ทำไม อือหือ โอ้วาล์วขาดครับ ขาดเลย คอวาล์วขาด อ่าอันนี้ก็ คอที่รัดเล็บวาล์วครับขาดเลยเนี่ยปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะ ขาด อันตรายครับแบบนี้ ทีนี้เราก็ตีออกได้ง่ายหน่อยทีนี้มันขาดแล้ว ต้องใช้ มาดู หลอดน่าจะเสียไปด้วยแหละ เห็นไหม ทำไมมันขาดเนาะ ปกติมันต้องอยู่ขนาดนี้นะครับ ขาด เสียละ ไม่รู้ตัวนี้จะออกง่ายไหม ลองตีกัน โอ้ลงอยู่ ตัวนี้ก็เบี้ยวครับ อืม ลง เดี๋ยวจะให้ออก โอ้ตัวนี้เบา ตัวนี้เบานะจะออกครับลองดูก่อน โอ้เบาแต่ไม่ออกทำไมมันติดแน่นหมดเลยครับ แน่นหมดทุกตัวเลย โอ้ตัวนี้ยิ่งเห็นผลเลยครับ สายพานขาดมาชัวร์เดี๋ยวจะออกให้ดู ตัวนี้งอล่องง่องเลยครับมันคดเลย บางตัวก็ออกง่ายนะครับ บางตัวก็ออกง่ายบางตัวก็ออกยาก วาล์วขดเลย
โอ้จะบอกเขาบอกว่าออก
บอกว่าออกสายพานขาดแล้วนะคิดว่า ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งขดเลยเห็นชัดเลยกัน อื้อหือ
งอ
จนตัวตีออกงอ
มันเอ๊ะตัวตีร้อนนี่เลย
บ่ถ้า
ตัวตีร้อนแม่
ถ้าเอาออกความหลอดมันจะเบ่ง หลอดมันจะไปเบ่ง
หลอดมันหักอยู่แล้วตัวตีไปหลอดมันหักกันน่ะ เห็นบ่หักแล้วหลอด
ครับหลอดไปยังหลอดมันเสียอยู่แล้ว
เอาตัวตีแม่ที่น้องบ้านแม่ตัวตีหลอดข้าวเล่านะ
มันจะเบ่งมันจะเบียดหลอด
หลอด
มันมันจะกัดเสื้อ กัดฝา กัดฝานะมันออกอยู่แต่มันจะกัด กัด หลอดหัก งอเลย เบียด ตัวนี้กัน อืม อืม ตัวนี้นะมันบ่ตรงนะมันเมินนะ
ไปแล้ว
ปลายมันบ่ดี หน้าฝาบ่ลายเนาะปลายฝามันขาดมัน
พอจะตัวแต่ตัวเราตีลืม
บ่ติดจักตัวที่เราเห็น ติดจักตัวที่เราเห็น หัวมันจะบานนะ เดี๋ยวก่อน แน่นแท้วะ ตัวนี้ออกอยู่นี่ตัวนี้ลง
อย่างนี้
ไป ไปจะลง
เจ็บมือหย่อน
นะ
เจ็บมือหย่อนเนี่ยตีแต่ว่า
ตัวนี้ลง
งอ
งอแล้ว
ตัดออกรถเลยถึงว่าตัว
ฮะ มันบ่แข็งแล้ววะ
บ่แข็งเลย บางก็ตัดทิ้งเลย
ตัดเป็นลูกว่องลงแล้ว ตัวสีเดี๋ยวเรากินมันเหนียวหนึ่ง ที่เสร็จแล้ว
ตัวทีเลย
สี่หลอด
เพราะว่าต้องตัวทีหลอดลงครับมันแบบแปดมิลมันสูบลงไปมันแข็งแรง ผมก็ตกตายมันเนี่ยบ่
อืม
บานได้บ่เลยอ่ะ
เสียเราเคยตีเท่านี้
มันแข็งแรงเนี่ย
มันจากหนามันเรียบอันนานๆเรียบขาด
ไม่ลง มันโคตรมันต้องขาดขนาดนี้เลยแล้วจริงอยู่ต้องใช้ข้องน้ำ
ขาดแล้วว่าตัวนี้เสียเลยบานมัน
น้ำต้องไปเลยคน
ตีถือกันตัวนี้ อืม นั่นไปนาบาน
นี่ ล้มเลย
สบาย ตอนนี้มันบานครับ บานไหลนะ บานบ่ดีเลยเบ่งมันเบ่งไอ้
เนี่ย เกิดหมด
มันเบ่งหลอด โอ้บ่สิออกพุดตัวนี้ เหลือตัวเหลือตัวเดียวสองตัว
ตอนตัวใส่สูตรโต้นะ บานเร็วแล้วแต่นี่แสดงว่าเขาตัวนี่หูมัน
เสียดาย เสียดายเลย
ตัวหูยันทีขาดกด
ที่จริงต้องอัดออกกันนะ อัดออกกับบ่แม่นเลย
เด็กออกเลย
มีโอกาสแตกได้เลยบ่เนี่ยปลาเนี่ย
บ่อยู่
มีบ่
บ่เนี่ยเบง
มันมันมันไปเบ่งอ่ะ
<coughs> เบงทั้งหลอดทั้งหมด
เบ่งหลอดออกใส่เสื้อเนาะ บ่ได้เบียด ถ้าตัวนี้บ่เบียดได้ยังไงนะ งอละตาย สบายออก
มันบานครับเรียนสบายก็จะได้เยอะอยู่
ฮะ
นี่เกี่ยวไม่รู้
เดี๋ยว คลิปช่องเราก็คือซ่อมเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง โอ้โห บ่ได้
ใช้พ่วงทั้งกันเลย
มันเบียดมันตัวเนี่ย
อืมบานใหญ่เลย
ลงบ่ล่ะ งอ
ตัดออกเลยนี่หน่อย ช่วยแข็งแรงในช่วง
ตัดบ่เสียของบ่
โอ้ยมันเหงาเหลือเลยเพื่อ
ลองดูมันจะงอไหมสูตรเนี่ย
บอกว่าครับรุ่นเล็กมัน บ่สนใจต้องปีไปไปถ่ายรุ่นเล็กอย่างเดียว
เสียงหลอดตัวใดหลุดปอกล็อกลงน่ะมันทีน่ะ ลองตัวนี้เบิ่งดู อืมมันไหลอ่ะ บ่ได้บ่ได้
จำบอกเบ้าเลย
อย่างว่า ขาด
แล้วตัวนั้นใช้ก็ต้องดูตัวหนาเป็น เดี๋ยวมันว่าไม่เขาพ่อเขาก็บอกว่า
อะไร
เดี๋ยวมันเบ้าใส่เด็กก็บอกว่าทำไมอยู่ อย่าเบ้าขุด
ว่าคดปกติหนามันต้องลายเด้ อันนี้หนาบ่ลายได้ไหม
มันว่า
อืมปกติว่าวคดนี่ฝาสูบไปว่าวจะขาดยันหนา หนาเละไปเลย จังว่าตีในเกียร์ข้างในเกียร์ตีนว่าวไหม เมื่อกี้ตัวไหนล่ะขาดแรงๆลงอ่ะ เห็นป่ะตัวนี้มันคดล่ะ
กดเลย
ตัวเขาตีออก ตัวนี้มันคดขัดแน่ ถ้าบางรุ่นถ้าตัวนี้มันยันขึ้นมาได้เนี่ยมันได้เฮ็ดให้ ตีหน้าฝานี่ขาดไปเลย
เสียงดังเนี่ย
เหลืออยู่ตัวเดียวอะ เกียร์เกียร์ตัวนี้บานๆนี่ออกจากหน่อย
นั่นเดียว แล้วพี่เกียร์ทีนี้ลูกพี่ติดตัดหัวถนนบ่ดีกว่า
บ่มันเกียร์ตัวนี้มันบานเวลามันบานมันจะเบียดนะ
บอกว่าไปตีโค้งแล้วตัดหัวบ้าจน เดี๋ยวตีย้อนลงมาข้างหลัง
เอาหินเขี่ยไปตัดเบ้า
แต่ลูกพี่มันว่า
มันก็ลงบ่สุดนี่เด้ เมื่อกี้มันลงได้แค่นี้เมื่อกี้มันมันขึ้นมาแค่นี้
เป็นแท่งบานครับลูกพี่เกียร์เลยตีลงไปลูกพี่ตัดข้างหน้านี่ต้องออกมา อันนี้มันตัดว่า พอตีลงหน้ามันเบาปัดเล่นมา อันนี้มันบาน
มันไปมันไป
ตอนมันมันเน่าครับมันตัดได้หน้ามันอยู่
มันไปเบ่งเนี่ยมันไปบานมันไปบานตีนมัน
ต่อไปเลยใส่ข้องน้ำลงไป
ไขควงมันบ่ดีปานใดดอก ไขควงหน้า
ไม่ว่าตัดให้เสียเวลา
หน้าตัด
เยอะ เยอะ
ลงมา
ลง
ใส่เวลาจักหน่อย เบียดแน่แล้วพี่ นะครับมันจะไปเบ่งแตก
ตัดข้างหน้าพี่ตัดข้างหน้า ยาวยังตัดได้บ้าง ใบพายเอาตัดให้ไหม
ตัดเลยป่ะ
เออ แม่ไปคว้าหลังคว้าลงตัวเดี๋ยวก็ล็อกตัว
แต่ละมือแต่ละเล่แต่ละวัน ฆ่าช้างเอางาวะเขาเลย นั่นบ่
อืม
บานนี่ซะละ ตอนแรกมันคือลงดีอยู่
อืม
คิดว่าลงบ่งวด
ลงอีกก็ล็อกก่อนเลย บ่ต้องตีแห้งลงอีกก็ล็อกก่อน เนี่ยนี่มันกดอีก มันเคยรวมเคยก็กูตีถ้ามาคนเคยแล้ว ไม่ฟังมันบางแล้วเรียกว่าหรอกพี่
อ่ะยังพอได้อยู่นี่
มันจะบอกว่าห้อยใสเลย
เนี่ยเนี่ยหน้าบางให้เบิ่งตรงเบิ่งสัน
บ่ได้เบิ่งได้เบิ่งบอกเลยคือบ่มีแต่เปื่อย
บ่ว่ามันยังได้อยู่เนี่ยนี่
บอก
นี่เด้ ถ้าบางมาตัวนี้มันจะ ตรงสันตัวนี้มันจะกว้างจังซี่ มันจะกว้างออก
บอก
ถ้าโตเต็มๆมันจะจะเหลืออยู่ครึ่งนึงอ่ะจะมีอยู่แต่ครึ่งนึง
ลองมึงอยู่แล้วเบาบ่มีแหม
อะอะ
แสดงเขาใช้มาแล้วนี่ ตอนเดิมมันเนี่ยเป็นแต่เปื่อยได้บอกมันมาเป็นร่อง
ใส่ เขาใส่แล้ว ตัดออกพี่น้องเอาเบิ่ง มันคดโอ้ยมันคดกลางเลยพุ่นน่ะ ตรงกลางโง่ลงงงเลย ตัดออก ตัวนี้ก็
โคตร
ตัวนี้เนาะตัวแรกเนาะขาด อ่ะ ตีหลอดก็บัดนี้ โอ้ยบ่เบียดอีกบ่เกียร์ไหม
เกลียดมากเลย
เสียเลยงอเลย อ๋อเดี๋ยว มันมีไอ้ อันนี้ติดอยู่ตัวหนึ่ง เขาบ่ขันออก
อืม
ไอ้ตัว ตัวหยังก็
ไม่คิด
แหวน กล้องกล้องคือมั่ว
สิบ่แน่เหมือนกันเว้ยเขาคือบ่กัน แม่นบ่
บ่รู้
บ่แน่เด้ ขนาดมันออกหมดเด้นี่
ฮะ
ต้องแน่นเด้มันจังบ่ออก
เขาติดมาจั่งใดบัด โอ้บ่แม่น มันบ่เบามันบ่เบาจั่งซั้น
มันแถม มันแถมมาให้
เทียมมาให้แล้ว เอ้ยมือหมุนก็ออก ลืมบ่หึ เขาลืมเอาออกบ่ อืมหัวฉีดเสียแล้วมั้งนี่ขาดแล้วแม่นบ่
อืม ขนาดไม่ใส่แน่เลย
ใส่ในมันคายมันคายแต่ตัวนั้นออกนะ หัวฉีดนี่แหวนพร้อม
ตีออกได้เด้อ
หึ
ตีออกได้เด้ ตัวนี้
มันทะลุบ่
ถ้ารู้ว่ามันเป็นเหล็กตันเนี่ยตีออกลูกมีร่องฟักเธอตีมันโตลกปลอกข้างล่างเลยมันเป็นหูโบเลย
เขาสิตีของเขาออกแค่ยังนะ
เขาออกรถ
เขาสิบ่ด่าเขาบ่
บอกว่าเขาบ่ใส่ ถ้าลูกเบียดเป็นคันกี่นั่นก็ได้ตัวนี่บ่ต้องใส่บ่ต้องเป็นหูใหญ่บ่ต้องใส่ตัวไปก็ได้ตัว คันลูกเบียดใส่พ่วงห้องเห็นบ่
เออ เออ อันนี้เขาเอิ้นหัวฉีดนั่นด้วยนี่นี่ปลายหัวฉีด หัวฉีดตัวรุ่นเก่า เออ เขาก็ถามหากันแล้วไปเขาถามหากันจังว่ากัน เอาว่าไง
เขาไปยังไงไป
ปอกเอาออกหมดแล้ว ที่ไม่ใช่ โอ้ย
น้ำหางเลย
บาน ต้องไปกึ่งไม้ปาดให้ไม้เกียร์
มันมันงอดอก
เออ
เรื่องบานมันงอความเนาะ
ตัวนี้งอครับผมต้องได้เกียร์ออกค่อยรื้อได้ค่อยตีหลอดได้ครับมันเข้าหลอดไว้ได้ หลอดมัน สวมบ่ได้ สวมได้มันจะตีได้ เมื่อกี้เอาไปตีนะมันบาน เสีย เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับหรือฝาซ่อมครับผมสวัสดีครับ